Hello. Hello guys. Do you have wine?
Oh yeah.
สวัสดีค่ะพี่เพียงน้องพบกันอีกตามเคยแล้วจ้า ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วพี่น้องมื้อ หลังจากพวกเจี๊ยบกับแฟนไปซื้อกับข้าวอยู่ห้างเสร็จแล้วจ้า วันอาทิตย์ ลูกชายก็อยู่กับแม่ย่าคือเก่าแล้วจ้าเพิ่นก็เพิ่งมาจาก ห้างคือกันเพิ่นไปกับพี่สาวเพิ่น มื้อเจี๊ยบกระถาทั้งมื้อแล้วจ้า ตอนนี้ก็สิพาน้องหมา พากันออกมาย่างพี่น้อง หลังจากเอากับข้าวที่ซื้อมาจากห้างไปไว้เนาะจ้ะ แล้วก็พาแม็กออกมาย่าง อากาศแบบดีมาก ค่ำแบบนี้ หลังจากกลางเว็นนะฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน บ่มีบ่อนอยู่ เจี๊ยบนอนเปิดพัดลม เจี๊ยบกับแฟนนะในห้อง แล้วก็ลูกชาย สองเครื่องนะจ๊ะ ยังฮ้อนพี่น้อง บ้านเจี๊ยบบ่ได้มีแอร์เนาะ ถ้าว่าบ้านผู้ใดมีแอร์เนี่ยก็สิดีแน่ เย็นสบาย แต่เจี๊ยบก็คือ มีแต่พัดลมนะจ๊ะ ฮ้อน พากันออกมาย่าง <laughs> โอ้ย สู ข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่เนาะจ๊ะ สวยมาก พื้นที่กว้างกว้าง เป็นตาแบบมานั่งเล่นปูเสื่อ แถมมีต้นไม้เนาะจ้ะ Like this, you know, see, very fast. ก็สิมีป้ายรถบัสอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะนั่นเอง แต่ว่ามันบ่มีหมายเลขดอกพี่น้อง เราต้องเบิ่งใน Google เอาว่า รถบัสอันใดมันสิมาสิ หรือแบบ แต่ว่าช่วงเวลาใดที่เฮาสิเข้าเมือง สิเข้าหยังสิ เฮาก็เบิ่งเอาจ้ะ อันบ่คืออยู่บ้านเก่าเจี๊ยบ บ้านเก่าเจี๊ยบนะเขาสิมีเวลาบอกแล้วก็เลขรถบัสนะจ๊ะ หมายเลข ว้าว อากาศดีมาก ตรงข้ามไปทางพุ่นพี่น้องก็สิเป็นหมู่บ้าน เหมือนหมู่บ้านที่แบบเขากำลังเริ่มสร้างเนาะจ้ะสร้างใหม่ บางหลังก็ แบบ มีคนอยู่แล้วบางหลังก็เพิ่งสร้าง เมื่อหลังเนี่ยจะมีโอกาสจะสิเข้าไปถ่ายเบิ่งแบบว่ารอบหมู่บ้านแถวๆ พูนเห็นไหม พูน เห็นแต่หลังคา พูน <laughs> นานๆสิมีเวลากับ สามีเจ้าของหน่อยจ้ะ หยอกกัน Hello. Hello guys. Do you have wine?
Oh yeah. Oh yeah.
You need to take me go about somewhere have mushroom or blueberry อ่ะ We ride car before. No, not in here. We ride car before with Amy before and we see อ่ะ
Yeah.
ฮะ
Yeah.
นี่ จะซุ่มเหรอ พูน เดี๋ยวสิย่างเดี๋ยวซ้าย เขาเอิ้นว่าต้นอีหยังอันนี้ What did Fun Finland say?
Yeah.
I think Thailand have two, if I remember. I not sure, but very same. You don't know though?
No, okra.
The okra.
Koivu. Something.